คินดะอิจิยอดนักสืบ บทที่ห้า ค้างคาวที่หายไป คินดะอิจิกำลังมึนเมา เขาดื่มด่ำอยู่กับบรรยากาศน่าพิศวง อันงดงามของเกาะตำนานโรแมนติกนี้ คินดะอิจิเริ่มเคลิบเคลิ้มตั้งแต่คืนวาน ขณะมองเห็นหน้าผาของแหลมคันทวนจากในเรือ ยิ่งเมื่อครู่ก่อน พอได้ยลโฉมสาวสวยผู้ขับเน้นความงามของทัศนียภาพบนปลายแหลมนั้นกับตาตัวเอง เขายิ่งไม่อาจสะกดจิตวิญญาณไม่ให้หวั่นไหวได้ โอ้ เธอช่างสวยเหลือเกิน แม้จะเปี่ยมด้วยความสง่างามน่าเกรงขาม แต่ขณะเดียวกันก็แผ่เสน่ห์แห่งสตรีเพศจากทั่วเรือนร่าง ราวกับกลิ่นของชะมด แน่นอนว่าเธอนั้นไม่รู้ตัวเลย แต่เพราะไม่รู้นี่แหละ จึงได้น่ากลัวและอันตรายยิ่งนัก เธอมองผู้ชายนิ่วหน้าและยิ้มโดยไม่ตั้งใจ แม้จะดูไร้เดียงสาเวลาถอนหายใจด้วยใบหน้าแดงเรื่อ แต่คงไม่มีชายใดหวั่นไหวกับสีหน้านั้น และไม่น่ามีชายใดไม่รู้สึกถึงเลือดพลุ่งพล่านยามเมื่อถูกเธอจ้องมอง ซ้ำร้ายกว่านั้น คือเธอไม่รู้ตัวแม้แต่น้อย ขณะเหม่อลอยอยู่ในดงต้นคาเมเลียอันสวยงาม คินดะอิจิตัวสั่นเทาด้วยความกลัว ไม่ว่าจะก้าวเดินเท่าไหร่ก็ไม่หายพรั่นพรึง เขานึกถึงข้อความในจดหมายเตือนซึ่งเปรียบโทโมโกะเหมือนผึ้งนางพญา ผู้ชายมากมายคงต้องหลั่งเลือดเพราะเธอ โอ้ หากได้เห็นโทโมโกะเข้าสักครั้ง ไม่ว่าใครก็คงอยากจะปฏิเสธข้อความอัปมงคลดังกล่าวได้เต็มปาก และไม่อาจรับรองด้วยว่าจะไม่มีวันเกิดเรื่องทำนองนั้นขึ้น คินดะอิจิหวนนึกถึงโชคชะตาประหลาดซึ่งนำพาตัวเขามายังเกาะนี้ ในที่สุดเขารับคำขอร้องของทนายคาโน่โดยออกเดินทางจากโตเกียวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม และมาถึงเมืองซูเซนจิก่อนใคร โชไลโซคือโรงแรมที่ทนายคาโน่ระบุให้เขามาพัก เพราะผู้ที่ครอบครัวไดโดจิส่งมารับโทโมโกะจะเดินทางมาสมทบด้วย เท่าที่คินดะอิจิตรวจสอบข้อมูลจากทำเนียบคนดัง โรงแรมโชไลโซเป็นหนึ่งในกิจการที่คินโซเกี่ยวข้อง เดิมเคยเป็นวังของเชื้อพระวงศ์ผู้หนึ่ง แต่เมื่อสงครามสงบบริษัทที่ดินอิซุซังอามิได้ซื้อมาดัดแปลงเป็นโรงแรม แน่นอนว่าโรงแรมนี้ไม่รับแขกแปลกหน้า ผู้เข้าพักต้องมีจดหมายแนะนำจากบุคคลที่เชื่อถือได้ แต่คินดะอิจิมีจดหมายจากคินโซติดตัวมา จึงทำท่าอวดเบ่งได้เต็มที่ คินดะอิจิชอบโรงแรมนี้มาก โชไรโซตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำคาสุระด้านหน้ากับภูเขาอาราชิด้านหลัง ห่างไกลจากเมืองซูเซนจิ ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นเมืองตากอากาศชั้นต่ำ อีกทั้งบรรยากาศยังเงียบสงบ ใกล้กันเป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์นิกายกรีกออร์โธดอกซ์ชวนให้รู้สึกดี มีเสียงระฆังดังกังวานจากหอระฆังลอยมาเป็นระยะ ตอนเช้าเย็นจะได้ยินเสียงระฆังจากเมืองซูเซนจิด้วย ตัวโรงแรมมีอาณาบริเวณกว้างขวาง แบ่งออกเป็นส่วนของห้องญี่ปุ่นกับห้องแบบตะวันตก คินดะอิจิเลือกพักห้องญี่ปุ่นตามความชอบส่วนตัว ในคืนที่เขาเข้าพักดูเหมือนจะไม่มีแขกอื่นเพราะได้ยินเพียงเสียงหญิงรับใช้เดินสวนกันเบาๆ เป็นครั้งเป็นคราวจากอีกด้านของอาคารกว้างทั้งที่ไม่ใช่ธุระของตัวเองแต่คินดะอิจิอดเป็นห่วงไม่ได้ว่า ถ้ามีคนมาพักน้อยแบบนี้โรงแรมจะอยู่ได้อย่างไรกันเล่าทว่าวันรุ่งขึ้นเมื่อไปห้องอาบน้ำเขากลับพบว่ามีแขกคนหนึ่งมาถึงก่อนแล้วและดูท่าทางจะอาบน้ำเสร็จแล้วเพราะยืนเช็ดตัวอยู่หน้ากระจก ทันทีเมื่อเห็นร่างกายของอีกฝ่าย คินดะอิจิอดเผลอทำตาโตไม่ได้ คินดะอิจิเคยถูกเกณฑ์เข้ากองทัพจึงได้เห็นร่างเปลือยของผู้ชายมามากมายแต่เขาไม่เคยเห็นเรือนร่างสง่างามได้สัดส่วนประหนึ่งประติมากรรมกรีกเช่นนี้มาก่อนทั้งไหล่กว้างแผงอกกำยำแขนล่ำสันด้วยกล้ามเป็นมัดสะโพกส่วนก้นถึงต้นขาเปี่ยมไปด้วยความภูมิใจแห่งเพศชายและวัยอันหนุ่มแน่นผิวสีน้ำตาลแดงเรื่อหลังอาบน้ำเป็นมันเงาดูมีชีวิตชีวาประหนึ่งถูกลูบไล้ด้วยน้ำมันหอมส่วนสูงน่าจะราวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร คินดะอิจิลังเลเมื่อต้องถอดเสื้อผ้าต่อหน้าชายร่างงามผู้นี้เขาทนไม่ได้ว่าอาจถูกอีกฝ่ายหัวเราะเยาะสมเพชร่างผอมแห้งของตัวเองขณะคินดะอิจิรีรอแกะสายคาดกิโมโน ชายผู้นั้นคงเข้าใจผิดบางอย่างจึงหันมาพูดว่าขอโทษครับพร้อมกับยิ้มเผยฟันขาวก่อนเริ่มสวมเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว ใบหน้านั้นคมเข้มหล่อเหลาสมเป็นเจ้าของร่างสมส่วน อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ระหว่างกินอาหารเช้าคินดะอิจิลองถามเรื่องแขกผู้นั้นจากสาวใช้ที่มาปรนนิบัติ อ๋อคุณคนนั้นเป็นแขกของอาคารตะวันตกค่ะ แกบอกว่าห้องน้ำฝั่งนี้ดูกว้างขวางน่าสบายกว่าเลยมาขอใช้ค่ะ เขามาพักอยู่นานแล้วหรือ เปล่าค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อคืนตอนดึกน่าจะมาด้วยรถไฟหลังคุณหนึ่งขบวนนะคะ อ๋อแสดงว่ามาจากโตเกียวมาคนเดียวหรือ ใช่ค่ะ เป็นแขกประจำหรือเปล่าล่ะ ไม่ใช่ค่ะเพิ่งมาเป็นครั้งแรกแต่มีจดหมายแนะนำจากท่านกรรมการผู้จัดการมาด้วย ใครล่ะ คุณไดโดจิคินโซไงคะ คินดะอิจิเดาว่าบางทีชายผู้นั้นอาจเป็นคนที่คินโซส่งมาจึงถามว่า เขาเคยถามถึงผมหรืออืมหมายถึงเคยถามถึงคินดะอิจิโคสุเกะบ้างหรือเปล่า เปล่านี่คะ เขาชื่ออะไรล่ะ คุณทมงเรนทาโร่ค่ะ จู่ๆสาวใช้หัวเราะ ตายแล้วคุณเป็นอะไรไปคะคุณคินดะอิจิสนใจเรื่องคุณคนนั้นมากหรือไง เปล่าไม่ใช่หรอก ผมนึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ผมต้องพบเนี่ย คินดะอิจิเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงสนใจชายดังกล่าวขนาดนั้นแต่มานึกดูทีหลังนั่นน่าจะเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง ทมงเรนทาโร่หรือชายรูปงามราวประติมากรรมกรีกผู้นี้ คือตัวละครผู้มีบทบาทสำคัญมากในเรื่องราวที่ข้าพเจ้ากำลังจะเล่าต่อไป ขอย้อนกลับมายังคินดะอิจิ หลังจากนั่งนั่งนอนนอนตลอดทั้งวัน ในเย็นวันรุ่งขึ้นหรือวันที่สิบเก้าสาวใช้มารายงานเขาว่า คนของคินโซมาถึงแล้ว งั้นเหรอ อืม เขาอยู่ไหนล่ะ รออยู่ในห้องโถงค่ะ ห้องโถงอยู่ระหว่างห้องแบบตะวันตกกับห้องญี่ปุ่น เพื่อให้แขกของทั้งสองฝั่งได้ใช้ร่วมกัน คินดะอิจิจัดแจงแต่งตัว ซึ่งความจริงเขาแค่สวมกางเกงฮากามะตัวเก่งแล้วเดินออกไป เขาเห็นชายผิวขาวร่างผอมบางอายุประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กับเด็กหนุ่มท่าทางขี้โรควัยประมาณ สิบหก สิบเจ็ด กำลังส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวเล่นปิงปองอยู่ตรงโต๊ะปิงปองอยู่ที่มุมห้องโถง ใกล้กันนั้นมีหญิงร่างเล็กอายุราว สามสิบห้า สามสิบหก แต่งตัวเรียบแต่ดูมีรสนิยม กำลังยืนคลึงหน้าผากด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ตกลงคนที่คินโซส่งมาคือใครกันแน่ คินดะอิจิมองไปรอบห้อง ทันใดนั้น ชายผู้อ่านหนังสือพิมพ์อยู่อีกด้านลุกขึ้นทักว่า อ๋อ คุณคือคุณคินดะอิจิสินะ ก่อนเดินช้าๆเข้ามาหา เขาคือนักพรตลึกลับนั่นเอง คินดะอิจิตกใจ อ๋อ เออ อา ผม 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 ผมคินดะอิจิครับ คุณคือใครเหรอครับ นักพรตลึกลับล้วงกระเป๋าหนังจากอกเสื้อ หยิบนามบัตรใบหนึ่งมายื่นให้เป็นนามบัตรของไดโดจิคินโซนั่นเอง มีข้อความลายมือหวัดเขียนด้วยปากกาหมึกซึมอยู่เหนือชื่อ ขอแนะนำให้รู้จักคุณซุคุโมะริวมะ จากนี้ไปกรุณาทำตามคำสั่งของคุณคนนี้ด้วยครับ คุณคินดะอิจิ ด้วยความเคารพ คินดะอิจิตะลึงลืมตาโพลงกับสิ่งที่เขียนอยู่บนนามบัตรนั้น งั้นคุณคือคนที่คินโซส่งมาเหรอครับ ใช่ครับ ผมได้ยินชื่อคุณมานานแล้วคุณคินดะอิจิ โชคชะตาประหลาดลิขิตให้คุณต้องมาร่วมเดินทางกับผมในครั้งนี้ <laughs> ผมกับคุณเป็นคู่ที่แปลกมากเลยนะ <laughs> ซุคุโมะริวมะหัวเราะจนหนวดยาวสายไปมา ก่อนหันไปทางโต๊ะปิงปอง ผมมีคนจะแนะนำให้รู้จักนะครับ คุณคินดะอิจิ คุณผู้หญิงทางโน้นก็คือ เอ่อ จะให้เรียกว่าเป็นอะไรกับคุณคินโซดีล่ะ เออ ช่างมันเถอะ คุณซูตาโยะน่ะ แล้วนั่นคือคุณฟูมิฮิโกะ ลูกชายของคุณคินโซครับ คุณยุสะซาบุโร่ ทุกท่าน นี่คุณคินดะอิจิโคสุเกะครับ เมื่อเห็นทุกคนค้อมศีรษะคำนับเล็กน้อย คินดะอิจิยิ่งตกใจ งั้นทุกท่านจะร่วมเดินทางไปรับด้วยหรือครับ เปล่าเปล่า ทุกคนมาถึงแค่นี้แหละครับ คุณฟูมิฮิโกะอ้อนขอมาด้วยเพราะอยากเจอพี่สาวเร็วๆนะครับ คุณคินดะอิจิ แต่ร่างกายของเขาอ่อนแอ คงข้ามช่องเขาอางามินั่งเรือไปรับถึงเกาะไม่ไหวหรอกครับ คุณน้าครับ ผมไปรับถึงเกาะไม่ได้หรือ ชายหนุ่มชื่อยุซะหน้าแดงขณะพูดเสียงอู้อี้ ฟูมิฮิโกะแผ่เสียงแหลมสูงสวนกลับทันที ไม่ได้ อย่าขี้โกงสิ ความจริงคุณยุสะไม่ควรมาถึงนี่ด้วยซ้ำ ทุกคนมีนัดเจอกับพี่โทโมโกะในวันที่ยี่สิบห้าไม่ใช่หรือ แต่คุณยุสะเล่นตัดหน้าคนอื่นมาก่อน ผมว่าเอาเปรียบนะ ไม่ยุติธรรมเลย คอยดูนะ ผมจะฟ้องคุณโคมาอิกับคุณมิยาเกะ ฟูมิฮิโกะไม่ฟังเสียงสุตาโยะเตือน สุตาโยะเงียบเถอะ คุณยุสะไม่รู้จักละอายแก่ใจ เล่นชิงตัดหน้าคนอื่นมาเอาหน้ากับพี่โทโมโกะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ พี่โทโมโกะไม่มีทางหลงรักหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าคุณฟูมิฮิโกะ พอที พอได้แล้วครับ คุณยุสะก็หน้าแดงก่ำเชียว ยกโทษให้แกเถอะนะ สุตาโยะ คุณฟูมิฮิโกะคงเหนื่อยเลยอารมณ์ไม่ดีน่ะ ช่วยพาไปพักผ่อนทางโน้นหน่อยเถอะ จริงด้วย ฟูมิฮิโกะอารมณ์เสียจนมีเส้นเลือดสีคล้ำปูดบนหน้าผาก เด็กหนุ่มคนนี้ผิวขาวหน้าตาหล่อเหลา แต่กลับร่างเล็กเหมือนแม่ สีหน้าก็ไม่สู้แจ่มใส สุตโยะปลอบฟูมิฮิโกะพลางพาออกจากห้องโถง ยูซะซาบุโร่พลอยเดินหนีไปเงียบๆด้วยความอับอาย ฮ่าฮ่าฮ่า ทีนี้ตัวเกะกะไปกันหมดแล้ว เราจะได้หารือกันอย่างสบายใจเสียที คุณคินดะอิจิพร้อมจะออกเดินทางทุกเมื่อใช่ไหมครับ ใช่ครับ ผมพร้อมเสมอ ความจริงเมื่อกี้ผมโทรไปเมืองชิโมดะ สั่งให้คนเตรียมเรือยนต์หนึ่งลำไว้แล้วครับ เพราะจากชิโมดะไม่มีเรือข้ามฟากออกประจำ ทางโน้นบอกว่าพรุ่งนี้เรือยนต์จะออกตอนบ่ายสองโมง ฉะนั้นพอกินอาหารเช้าเสร็จ เราต้องออกเดินทางทันทีนะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ผมไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเราจะไปถึงเกาะคงต้องตอนค่ำใช่ไหมครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นคืนพรุ่งนี้คุณต้องมาค้างบ้านผมนะ แล้วเราค่อยไปบ้านไดโดจิตอนเช้าวันมะรืน ค้างบ้านคุณงั้นเหรอ ใช่แล้วครับ ไม่ต้องตกใจหรอก ผมเกิดบนเกาะนั่น ไม่ได้อยากอวดนะ แต่ตระกูลซุคุโมะนับเป็นบ้านเก่าแก่ในเกาะรองจากตระกูลไดโดจิทีเดียว ผมเป็นน้องชายของเจ้านายคุณปัจจุบันน่ะ คินดะอิจิโคสุเกะสังหรณ์ประหลาดอีกครั้ง ซุคุโมะริวมะ คินดะอิจิเพิ่งได้พบชายผู้นี้เป็นครั้งแรก ทั้งที่เคยได้ยินชื่อมานาน ริวมะเป็นหนึ่งในผู้ทรงอำนาจซึ่งโด่งดังเร็วมากภายหลังสงคราม พลังจิตแรงกล้าทำให้ริวมะมีบารมีอย่างน่าพิศวง ในหมู่บ้านนักการเมืองและนักธุรกิจชั้นนำ เคยมีคนกล่าวว่าอำนาจของเขามาจากเสน่ห์เหลือล้นทางกาย หญิงใดได้สัมผัสมักอดหลงไหลไม่ได้ ริวมะจึงอาศัยผู้หญิงเหล่านั้นเป็นใบเบิกทางเข้าถึงตัวนักการเมืองกับนักธุรกิจชั้นสูง ไม่ว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่ แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าริวมะคือคนเก่งอีกคนในยุคหลังสงคราม อ๋อ คุณเกิดบนเกาะพินวงเดือนหรือครับ มิน่าล่ะ ถึงได้รู้จักกับทุกคน แล้วก็คุณซุตโยะมานานแล้วด้วย ใช่ครับ ตอนผมออกจากเกาะ ซุตโยยังเป็นแค่เด็กสาวอายุ สิบหก สิบเจ็ด งั้นคุณก็รู้จักคุณแม่ของคุณโทโมโกะสิครับ อืม รู้จักดี ตอนเกิดเหตุการณ์ที่คุณพ่อของคุณโทโมโกะเสียชีวิตอย่างผิดปกติ คุณอยู่บนเกาะด้วยหรือเปล่าครับ ริวมะมองหน้าคินดะอิจิด้วยสายตาคมปลาบ อ๋อ อยู่สิ คุณคินดะอิจิ ผมรู้ดีว่าคุณอยากจะถามอะไรนะ ผมออกจากเกาะเพราะเรื่องนี้นี่แหละ จู่ๆริวมะเริ่มเล่าเรื่องอย่างกระตือรือร้น ทั้งที่ไม่ได้ถูกถาม นี่คุณคินดะอิจิ ผมรักโคโตเอะ ใช่ รักแบบหัวปักหัวปั๊มเลย ผมไม่ได้หลงตัวเองนะ แต่ไม่คิดว่าจะมีใครเป็นสามีของโคโตเอะได้นอกจากผม เพราะในเกาะไม่มีครอบครัวไหนสามารถเกี่ยวดองกับครอบครัวไดโดจิได้นอกจากซุคุโมะ อีกอย่างโคโตเอะเป็นลูกสาวคนเดียวด้วย ขณะที่ผมเป็นลูกชายคนรอง ผมจึงตั้งใจจะแต่งงานและเปลี่ยนไปใช้นามสกุลไดโดจิ ซึ่งพ่อของโคโตเอะก็เห็นด้วย โคโตเอะเองก็ใช่ว่าจะรังเกียจผม คำว่ามะในชื่อริวมะของผม มาจากมะของชื่อเทสุมะนั่นแหละ พ่อของโคโตเอะก็ชื่อเทสุมะเหมือนกัน แต่แล้วไอ้หนุ่มน่ารำคาญนั่นดันปรากฏตัวขึ้น ไปยุ่งกับโคโตเอะจนเธอท้อง ตอนนั้นผมแทบบ้า แต่ต่อมาพอเจ้านั่นตกผาตาย ผมก็เริ่มมีหวังตั้งใจจะแต่งงานกับโคโตเอะ และรับเด็กในท้องเป็นลูก แต่แล้วผมกลับต้องผิดหวังอีก เพราะโคโตเอะกลายเป็นภรรยาของคินโซซะได้ ผมใจสลายจนต้องหนีไปจากเกาะ ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็เป็นนักพรตใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องปลอบประโลม ฮ่าฮ่า ตอนได้ยินเสียงหัวเราะว่างเปล่าของนักพรตลึกลับ คินดะอิจิรู้สึกว้าวุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกอีกครั้ง อ้าว คุณคินดะอิจิ คุณมาอยู่นี่เองเหรอคะ ขณะคินดะอิจิเหม่อลอยอยู่ในดงต้นคาเมเลีย เสียงเรียกแผ่วเบาของสาวใช้ ปลุกเขาให้ตื่นจากฝัน นักสืบพลันหยุดชะงัก ทุกท่านรออยู่ทางโน้น ไม่ได้มีธุระหรอกค่ะ แค่จะเชิญคุณไปรับประทานอาหารกลางวันค่ะ คุณคินดะอิจิ อ๋อ งั้นเหรอครับ เมื่อกลับถึงบ้าน คินดะอิจิพบว่าสำรับอาหารถูกเตรียมพร้อมแล้ว ริวมาพักผ่อนอย่างสบายอารมณ์ ขณะมากิ โทโมโกะ และฮิเดโกะนั่งรออยู่หน้าสำรับของแต่ละคน ขอโทษที่ให้คอยนะครับ ทิวทัศน์งามเหลือเกิน ผมเลยเอ่อ จากบริเวณนี้มองเห็นเกาะอิซุทั้งเจ็ดกับควันจากภูเขาไฟมิฮาระชัดเจนซะด้วย <laughs> ผมเลยชอบน่ะ คินดะอิจิกล่าวพลางนั่งลงหน้าสำรับของตน ว่าแต่ทางนี้ว่ากันยังไงบ้างครับ อ๋อ นัดแนะกันเรียบร้อยแล้วครับคุณคินดะอิจิ เราตกลงจะออกเดินทางจากเกาะพรุ่งนี้เช้า ผมสั่งให้เรือยนต์จากชิโมดะมารอรับแล้ว ครับผม เป็นอันตกลงตามนี้นะครับ แล้วคุณคินดะอิจิล่ะ มีเรื่องจะพูดเหมือนกันไม่ใช่หรือ เปล่าครับ ไม่มีอะไร ฮ่าฮ่า ไม่ต้องปิดบังหรอก เห็นท่าจะมีคนเอาเรื่องไร้สาระไปเป่าหูคุณคินโซ คุณเลยถูกส่งมาขุดคุ้ยเหตุการณ์เมื่อสิบเก้าปีก่อนใช่ไหมล่ะ คุณป้าอาจารย์ฮิเดโกะ ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าคุณคินดะอิจิเป็นนักสืบชื่อดังของญี่ปุ่นนะ ฮิเดโกะกับมากิสะดุ้งโหยงมองหน้าคินดะอิจิ หญิงชราทำตะเกียบตก ปากคอสั่นด้วยความหวาดกลัว ฮิเดโกะหน้าถอดสีไปชั่ววูบ แต่พลันเรียกสติกลับมา เริ่มขยับตะเกียบกินต่ออย่างเงียบเชียบ ส่วนโทโมโกะก็ไม่วายทำหน้าตกใจ หันหน้าหนีไปทางเรือนเล็กโดยไม่รู้ตัว ฮ่าฮ่า ทำไมทุกคนแตกตื่นกันขนาดนั้นครับ ทำท่าตกใจมากเดี๋ยวจะถูกคิดว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลนะครับ คุณคินดะอิจิ เอาเป็นว่ากินข้าวกันเถอะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลังนะ อาหารมื้อนั้นจบลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครรู้สึกหิวเลย พอสาวใช้ชื่อซิซุ เก็บสำรับเสร็จ ฮิเดโกะดึงตะกร้างานถักมาหาตัวเช่นทุกครั้ง ก่อนเอ่ยปากเสียงเรียบ แปลกนะคะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชายคิดอะไรอยู่ เรื่องนั้นน่าจะจบไปตั้งแต่สิบเก้าปีก่อนแล้วนะคะ อืม นั่นสิ คงมีอะไรสะกิดให้เกิดอยากรื้อฟื้นละมั้ง คุณคินโซไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ว่าแต่คุณคินดะอิจิ คุณคินโซบอกให้ทำอะไรบ้างล่ะ อ๋อ เปล่าครับ คินดะอิจิกระแอมขับเสลดอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ผมยังไม่ได้พบคุณคินโซเลยครับ จึงไม่ทราบว่าเขาคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าเป็นไปได้ จะกรุณาเล่าเหตุการณ์ขณะนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ใครเป็นคนพบศพคนแรกครับ ริวมะพูดเสียงเนิบ คนพบศพเหรอ ผมเองแหละ <laughs> ไม่ต้องตกใจหรอก วันนั้นอาจารย์ฮิเดโกะคนนี้มาหาผมตอนสองทุ่ม เล่าว่าคุณคุซาคาเบะบอกจะออกไปเก็บเฟิร์นน่ะ แต่จนป่านนี้ก็ยังไม่กลับมาอะไรประมาณเนี้ย คุณโคโตเอะเป็นห่วง ว่าจะมีเหตุร้ายช่วยออกไปตามหาให้ที ผมเลยพาลูกน้องสี่ห้าคนออกไปตรงจะงอยปากเหี่ยว และเห็นรอยคล้ายมีคนลื่นตกลงไปน่ะ จากนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนั้นบนหน้าผามีสิ่งผิดปกติหรือเปล่า เช่นร่องรอยการต่อสู้หรือรอยถูกผลักอะไรอย่างเงี้ยครับ เปล่านะ ฉันไม่เห็นเลย ถ้ามีร่องรอยพรรค์นั้นก็น่าจะมีคนเจอแล้วนะ เพราะพวกหนุ่มๆไปกันตั้งหลายคนนะครับ อีกอย่างคุณคินดาอิจิ คุณคินโซสันนิษฐานว่าคุณคุซาคาเบะไม่ได้ถูกผลักตกลงไปตายนะ แต่น่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วขนศพมาทิ้งหน้าผาต่างหากล่ะครับ ทันใดนั้นโทโมโกะผงะถอย หวนนึกถึงรอยเลือดสีคล้ำที่กระเซ็นในห้องต้องห้าม เธอยกผ้าเช็ดหน้าขึ้นซับเหงื่อบนหน้าผาก แต่ไม่มีใครทันสังเกตเห็น คินดาอิจิทำตาโต เอ๊แปลกนะทำไมคุณคินโซถึงทำอย่างนั้นนะเออรอยแผลนะสิ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพวกผมพบรอยคล้ายมีคนลื่นตกหน้าผาน่ะ แต่คืนนั้นเราไม่สามารถออกเรือได้เนื่องจากทะเลใต้แหลมจะงอยปากเหี่ยวขึ้นชื่อว่าเป็นจุดอันตรายที่สุดของเกาะ ตอนกลางดึกไม่มีทางเข้าที่อยู่ใกล้ เราถึงต้องรอจนเช้าแล้วค่อยเอาเรือออกน่ะ ถึงได้เห็นร่างคุณคุซาคาเบะอยู่บนโขดหินกลางทะเลจริงๆแล้วผมเอาศพใส่เรือพากลับมาบ้านนี้นะ จากนั้นเลยรีบโทรเลขหาคุณคินโซซึ่งตอนนั้นยังนามสกุลฮายามิอยู่ วันรุ่งขึ้นเขาก็รีบมาพร้อมกับทนายชื่อคาโน่ศีรษะด้านหลังของผู้ตายมีแผลฉกรรจ์หนึ่งแผลซึ่งหมอบอกว่าเป็นสาเหตุของการตายแต่คุณคินโซไม่เชื่อว่าเป็นแผลจากการตกหน้าผาน่ะ น่าจะถูกฟาดด้วยของบางอย่างมากกว่าพูดอีกอย่างก็คือ คุณคินโซคาดว่าคุณคุซาคาเบะถูกตีหัวจนตายนะครับคุณคินดะอิจิ โทโมโกะยกผ้าเช็ดหน้าปิดหน้าแต่ไม่มีใครผิดสังเกต เพราะนึกว่าเธอคงสะเทือนใจอย่างหนักเมื่อได้ยินเสียงเรื่องการตายของพ่อ ถ้าเพียงตอนนั้นโทโมโกะพูดถึงพินวงเดือนเปื้อนเลือดในห้องต้องห้ามคดีนี้น่าจะคลี่คลายได้เร็วขึ้นโศกนาฏกรรมครั้งแล้วครั้งเล่าที่ข้าพเจ้าจะเล่าต่อไปนี้ คงไม่เกิดตามมา ดวงตาของคินดะอิจิบ่งบอกว่ากำลังครุ่นคิดอย่างหนัก แล้วไม่มีใครเห็นตอนคุณเอ่อคุซาคาเบะไปแหลมคันทวนเลยเหรอครับ ไม่มีเลยนั่นเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้คุณคินโซยิ่งสงสัยนะครับวันนั้นเป็นวันเทศกาลของศาลเจ้าโทโมะ ผู้คนจึงไปอยู่แถวนั้นกันหมดศาลเจ้าโทโมะเป็นศาลสำหรับบูชาวิญญาณบรรพบุรุษของชาวเกาะตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแหลมคันทวนน่ะ คินดะอิจินิ่งเงียบครุ่นคิดอีก ในที่สุดเขาหันไปหาฮิเดโกะ ผมได้ฟังว่าก่อนตายคุณคุซาคาเบะเขียนจดหมายหาคนที่โตเกียวโดยพูดถึงต้นเฟิร์น แถมบอกทำนองว่าค้นพบค้างคาวพันธุ์แปลกอาจารย์พอจะรู้เรื่องไหมครับ อ๋อเรื่องนั้นเหรอคะฮิเดโกะทำท่านึกขึ้นได้ฉันจำได้ค่ะคิดดูตอนนี้ก็ประหลาด วันนั้นคุณคุซาคาเบะถือกล้องออกไปแต่เช้านะคะ แล้วพอเที่ยงกว่าแกอารมณ์ดีกลับมาหัวเราะล้วนบอกว่าถ่ายรูปค้างคาวประหลาดมาได้จะส่งไปให้คนที่โตเกียวตกใจเล่นนะคะ ปรากฏว่าต่อมาไม่ทันไรก็เกิดเหตุขึ้น คุณโคโตเอะจึงสั่งให้ฉันส่งรูปที่คุณคุซาคาเบะถ่ายก่อนตายไปล้างที่ชิโมดะเพื่อจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกแต่รูปไม่เห็นมีค้างคาวอยู่เลยค่ะมันน่าแปลกจริงๆค่ะ คุณยังเก็บรูปไว้หรือเปล่าครับ เก็บสิคะเดี๋ยวฉันจะเอามาให้ดูนะคะ จากนั้นฮิเดโกะนำอัลบั้มเก่าออกมา นี่คือรูปเจ็ดใบที่คุณคุซาคาเบะถ่ายตอนนั้นค่ะ รูปถ่ายด้วยกล้องไลกาขนาดเล็ก มีทั้งรูปถ่ายคฤหาสน์ไดโดจิทั้งหลัง รูปตอนโคโตเอะกอดพิณวงเดือน ฮิเดโกะถักไหมพรม และมากิอุ้มแมว อีกสามใบคงเป็นรูปนักแสดงในคณะละครเร่ร่อน เพราะบางคนสวมชุดเล่นละคร บางคนสวมวิก มีทั้งรูปหมู่ ถ่ายด้วยกันราว สิบสองถึงสิบสาม คน รูปขณะแสดงฉากต่อสู้ และยังมีรูปคนซึ่งดูเหมือนถูกแอบถ่ายขณะถอดวิกนั่งใจลอยอยู่ในห้องพักด้วย นี่มันละครอะไรเหรอครับ ของพวกนักแสดงสมัครเล่นหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ เราเรียกคณะละครนี้มาแสดงในงานเทศกาลของศาลเจ้าโทโมะ ชื่อคณะอาราชิซันโจ สมัยนั้นเราเรียกพวกเขามาแสดงในงานทุกปีแหละค่ะ ไม่มีรูปค้างคาวจริงๆด้วยนะครับ หรือว่าร้านถ่ายรูปจะลืมเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทุกครั้งที่กดชัตเตอร์ คุณคุซาคาเบะต้องเลื่อนปุ่มหมายเลขภาพทุกครั้ง ฉันเคยดูกล้องหลังจากแกเสียแล้ว ก็เห็นว่ามันหยุดอยู่ตรงเลขแปด ฟิล์มที่ส่งไปล้างก็กลับมาครบนะคะ ในนั้นไม่มีรูปค้างคาวเหมือนกันค่ะ คินดะอิจิดูรูปถ่ายทั้งเจ็ดใบอีกครั้ง พลางคิดว่าอาจจะมีเงื่อนงำบอกใบ้ถึงค้างคาวที่แฝงอยู่ แต่เขาหาไม่พบอยู่ดี ค้างคาวหายไปไหน ไม่ใช่สิ ตกลงค้างคาวได้หายไปจริงหรือเปล่า